แต่ท่านมาอยู่ด้วยน่ะสิบงวดติด
<gasps> ทุกคน
อันนี้ค่ะสิบงวดติดจริงๆแต่มีงวดที่แล้วเนี่ยสิบงวดติด
สิบงวดติด สถิติเลยไหมนัดเดี๋ยวสิบงวดนี้ไม่ได้เป็นล้านไปแล้วหรอ
ยังก็ไม่ถึงหรอก
<laughs> ไหนอยู่ไหน อยู่ตรงไหน
น้องเอ
<laughs> สวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับ
น้องเอน่ะเดี๋ยวพี่ร้องไห้ก่อนนะ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวพี่ร้องไห้จบก่อนนะ
เอามาใกล้ๆกันได้ไหมขอจับสักพัก โอ้ยไปเจอแล้ว
ก่อนหน้านี้
ครับ
แชทไปคุยกับน้องในแอดมิน
ครับ
พี่น่ะเออพี่อยากคุยกับน้องเอหน่อยอะไรเงี้ยพอดีพี่เอเขายุ่งอยู่พี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้พูดความในใจก่อนนะ <laughs> พูดความในใจอ๋องั้นไม่เป็นไรก็น้องเอเขาไปทำการกุศลอยู่อะไรเงี้ยคือเราก็ตามเพจคุณมาแล้วใช่ไหมอันนี้เลยแบบเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้วันไหนก่อนค่อยแวะไป
เห็นพี่อ้วนน่ะเล่าให้น้องฟังว่าเพิ่งได้บ้านใหม่ก็เลยมาแสดงความยินดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ดีใจมากเลยอ่ะ
พี่ก็ดีใจ
แล้วที่เล่าให้น้องๆแอดมินฟังเป็นไงบ้างเล่าให้น้องฟังบ้าง
มันเป็นเรื่องที่เล่าไปแล้วบางทีมันก็เหมือนกับเราเป็นบ้าอยู่คนเดียวเนาะ
ไม่อย่างน้อยก็มีแหละอีกคนนึงอยู่ตรงนี้
เออ
<laughs> เพราะว่าชีวิตเปลี่ยนไปเลย หลายคนเปลี่ยนไปมากเลยครับ
เออ ใช่คือพี่น่ะเป็นเอ่อทำงานแล้วคืองานเราน่ะไม่ได้จดทะเบียนการค้าเอาอย่างนี้ดีกว่าเริ่มต้นจากเลยมันเราไม่ทำทะเบียนการค้าและเราน่ะอยากได้ใช้สิทธิ์ในการที่จะสร้างเครดิตกับธนาคารอันนี้จุดเริ่มต้นความคิดนะพอเราได้ท่านมาเราก็สวดมนต์ภาวนาเหมือนน้องแอแนะนำเนาะ
ครับ
พี่ก็สวดมนต์ภาวนามาเรื่อยๆว่าเฮ้ยวันหนึ่งอ่ะก็อาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมันเร็วเกินคาด
โอ
เออเออ มัน้เร็วเกินคาดเพราะมันไม่นานเราน่ะเฝ้ารออยู่ตลอดว่าเราน่ะอยากจะทำเราเราอยากได้บ้านแต่เราไม่คือเครดิตของบ้านเนี่ยมันหลักล้านใช่ไหมพอหลักล้านปุ๊บน่ะเราจับต้องยาก
ครับ
แล้วก็มีน้องเป็นกัลยาณมิตรด้วยแหละอืมเป็นทั้งน้องสาวเป็นทั้งเพื่อนร่วมโลกดีกว่า
ครับ
เขามาเล่าเรื่องบอกว่าพี่หนูจะไปซื้อบ้านตอนแรกเขาจะซื้อแล้วเอาเราไปอยู่ด้วยด้วยความที่เรารู้จักกันมานาน
ครับ ครับ
พอไปไปมามาพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงพี่ซื้อคนละหลังนะบอกหนูพี่ซื้อได้ไงหนูก็รู้ว่ามันเป็นยังไงเออการการบริหารเงินบริหารพวกนี้มันเป็นยังไงมันเข้าถึงไม่ได้นะพี่ก็พูดอย่างนี้เนาะพอเสร็จแล้วน้องก็ไปเสาะแสวงหาแหล่งที่จะสามารถที่เราจะเข้าถึงธนาคารได้
ครับ โดยที่เขาไปทำให้เราเลย
เขาไปทำให้หมดอ่ะน้องเอ
เราไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่นะ พี่แบบเอาวะคิดในใจมันมาถึงจุดนี้แล้วอะคือถ้าไม่เอามันก็เสียโอกาสแล้วอะโอเคอย่างงี้เนาะเพราะเราอยากได้อยู่แล้วเนี่ยเราแบบปรารถนาอยู่แล้วว่าเราอยากได้บ้านถ้าเราไม่เอาคือเสียโอกาสแน่แล้วน้องเขาก็มาบอกพี่หนูได้คนทำเอกสารให้พี่แล้วนะพี่ก็เขาก็พาไปดูโครงการประมาณสามที่
ครับ ครับ
แล้วเขาไปชอบที่หมู่บ้านละลินพร็อพเพอร์ตี้ของแลนซิโออะค่ะบ้านตรงนั้นอะพอเราเดินเข้าไปน่ะเรามีความรู้สึกว่ามันเย็นมันสบายมันโล่งตา
รู้สึกดี ถูกชะตาเลย
รู้สึกดี รู้สึกดีมาก
ครับ
รู้สึกดีมากแล้วน้องเขาก็จัดสรรให้เลยว่าซื้อสองหลังเนี่ยหนูจะเอาหลังนี้
ครับ
พี่เอาหลังนี้นะอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่ได้เลือกอะไรเลยนะน้องเอไม่ได้เลือกเลย
ครับ
ก็ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ย ดี ทุกอย่างดูลื่นไหล เรียบง่ายหมดเลยอะ
แค่จุดธูปขอนั่นแหละด้วยแหละ ไม่มีที่จะพึ่งไม่
แล้วก็เป็นไปอย่างที่ขอตลอดเลย
มันเป็นขอตลอดเลยถึงมันจะมีอุปสรรคบ้างเราก็ข้ามผ่านมันในใจเราน่ะได้ยินเสียงของตัวเองเราไม่ได้ยินเสียงอุปสรรค
อื้อฮือ
พี่ไม่ได้ยินเสียงอุปสรรคถามมีไหมน้องเอ
ดีใจ ครับ
มีเยอะมากอุปสรรคอ่ะเพราะอะไรพี่น่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับพี่รู้ไหมปกติอะถ้าคนมีเครดิตบูโรที่ยังติดค้างหนี้สินอยู่อะ
กู้ไม่ได้
มันจะไม่ได้
ครับ
น้องเอเชื่อไหมอะว่ามันผ่านอะ
ทุกคน
น้องเอด้วยความที่พี่ในใจมันเรียกร้องเนาะ
ครับ
มีเงินอยู่สองพันน้อง
เป็นยังไงได้
เออ น้องที่เขาไปด้วยเขาก็โอนจ่ายให้ก่อน <laughs> คือ
ทุกอย่างดูง่ายไปหมดเลย
พี่ไม่เอาคือมันขาดโอกาสนะพี่ขอพี่ขอท่านว่าคือลูกเป็นแบบนี้แบบนี้ลูกต้องการผู้อุปถัมภ์
อืม
และไปอยู่ด้วยกันนะพี่ก็พูดอย่างนี้เนาะก็คือเหมือนแหละพี่พี่บอกว่าถ้าพี่ไม่เล่าคนอื่นฟังเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบเหมือนพี่เป็นบ้าอยู่คนเดียวแต่พี่เป็นจริงๆพี่ก็เล่าอยู่คนเดียว
เป็นกันเยอะเพราะว่าเอไปหาหลายคนครับพี่อ้วน
เป็นกันเยอะ อืม
ไปหาหลายคนแล้วทุกคนจะพูดเหมือนกันว่า ตอนแรกก็ไม่กล้าเล่า กลัวว่าจะคิดไปคนเดียว แต่ท้ายสุดแล้วคือบางคนน่ะขายที่อะ ขายมาหลายปีขายไม่ได้เลยนะครับ มีที่ดิน
อืม
แต่พอท่าน ได้ท่านไปอะ สองวันได้เลย สองวันขายออกเลย เป็น สิบ ล้านนะครับ
แบบเนาะ
อย่างคุณนิดเนาะ ที่เราไปสุรินทร์ คุณนิดไปสุรินทร์ ผมไปหาล่าสุดอะครับ
อืม
อ่า ไปถึงปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ วันแรกถูกลอตเตอรี่ สองพัน ถูก ถูกหวย สองพัน แล้วก็เนี่ยบูชารุ่นเดียวกันกับเราเลย
รุ่นหกห้านะ
องค์คู่ ใช่ สี่ เดือน หนี้ล้านห้าหมดเกลี้ยง
หมด
แล้วมีเงินในบัญชีอีกล้านหนึ่ง
พี่เห็นแล้วเมื่อวานที่เข้าไปดูอยู่
ใช่ ขนลุก
<chuckles>
เอ๊ย <laughs> มาแล้ว
เออ
เนี่ยเป็นแบบนี้จริง ๆ
มันเป็นจริงๆ ตอนแรกอะจะโอนบ้านวันที่ยี่สิบสี่
ครับ
ยี่สิบสี่ ไม่เกิน ยี่สิบแปด กุมภา เขาเลื่อนเป็นวันที่เก้า พี่มานั่งนึกไปนึกมา เฮ้ย มันเป็นความบังเอิญหรือว่ามัน มันคืออะไรกันแน่ มันคือ มัน มันจะใช่ของเรา มันก็ มันก็คงจะเป็นไปตามนั้น แต่มันบังเอิญเกินไปไหม เราคิดแบบนี้
อา เรื่องโชคลาภเป็นไงบ้างครับ?
คราวนี้เรื่องโชคลาภ พี่น่ะเป็นคนแต่ก่อนพี่ก็ไม่ได้เป็น ไม่ได้คนเล่นจนอินนะ
ครับเล่นเพราะสนุก
ก็ซื้อสเปะสปะไปเรื่อยๆกับเพื่อน
ครับ
ก็สเปะสปะไปเรื่อยๆ สเปะสปะไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้ถึงกับแบบนี่ ไม่ถึงกับถือว่าเป็นคนเล่น
ครับ
ก็ลองเสี่ยงดูเนาะ <laughs> แต่ก่อนหน้าไม่มีท่านก็ลองเสี่ยงอยู่แล้วล่ะ ก็มีบ้างก็ถูก ส่วนใหญ่จะถูกมากกว่าไม่ถูก
ครับผม
แต่ท่านมาอยู่ด้วยน่ะ สิบงวดติด
<gasps> ทุกคน
อันนี้ค่ะ สิบงวดติดจริงๆ แต่มีงวดที่แล้วเนี่ยไม่เข้า
สิบงวดติด
สิบงวด
สถิติเลยไหมนัท
ติด ถูกประมาณแสนกว่าบาท
<gasps>
อ่ะ
ถูกงวดละเป็นแสนเลยอะ
เพิ่งถูก เพิ่งแบบว่า แต่ว่าก็เพิ่งซื้อแบบเยอะไง ก็แบบ
เดี๋ยว สิบ งวดนี้ไม่ได้เป็นล้านไปแล้วเหรอ?
ยัง ก็ไม่ถึงหรอก <laughs> แต่ว่า
<laughs> สิบ งวดนี้ได้เป็นล้านหรือยังครับยังไม่รวมงานนะเนี่ย
เออ ไม่พอถือ พอถือปุ๊บพี่ก็โอนไปนั่นแหละ บริจาคโน่นตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้น
อ๋อสาธุครับสาธุครับ
ก็คอยดูนะ ถ้าอ้วนอ่ะได้หลักล้านนะ อ้วนจะเดินเอาเงินไปให้เอนีออนที่บริษัทเลย อ้วนมีที่อยู่เขาแล้ว <laughs>
อยู่ใกล้ ๆ กันด้วย
เอออยู่ใกล้ๆ ที่บอกอย่างนี้ แต่คุณมาหาพี่ก่อน
ครับ
แต่โดยส่วนตัวพี่น่ะ คือด้วยเรารำลึกอยู่ตลอดเวลา อันเนี้ยรำลึกถึงบุญคุณโน่นนี่นั่นกัน เวลาในขณะที่พี่นั่งทำงานอยู่เหมือนเรานั่งทำสมาธิไปด้วย
อืม โอ๊ย ดีจังเลย
จนตั้งแต่ตื่นจนนอนน่ะค่ะ ถ้าพี่นึกได้การทำสมาธิพี่ก็จะทำทุกเวลาพระท่านบอกมาอย่างนั้น
ดูจิตดูใจตลอดเวลา
อ่ะ ระลึกอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ค่ะ ระลึกถึงบุญคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่โน่นนี่นั่น คือทุกสิ่งอย่าง
ครับ พี่อ้วนเป็นคนที่สร้างกุศลอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วก็อย่างที่ผมบอกอะ เวลาผมจะบอกทุกคนว่าเวลาขอพรท่าน ต้องมีสติ จิตต้องสงบ ศรัทธาต้องมี แล้วก็ทำตัวให้สอดคล้องกับสิ่งที่อยากได้
อันนี้เรื่องใหญ่เลย
ใช่ พี่อ้วนได้ท่านมานานแค่ไหนแล้วครับ รุ่นไหนครับ?
รุ่นหกห้า
รุ่น หกห้า ได้รับมาช่วงประมาณเดือนมกรา ธันวา
ธันวาสิเนาะธันวา
ธันวา มกรา กุมภา สาม เดือนกว่า ทุกคนลองคิดง่าย ๆ นะครับ สาม เดือนกว่าได้บ้าน ได้งาน ได้กัลยาณมิตรมาช่วยเหลือการทำงาน สิบ งวดต่อ <laughs> สาม เดือน โอ้โฮ ดีใจมากที่ได้เจอพี่อ้วนวันนี้ แล้วก็ยินดีกับทุกความสำเร็จครับ
พี่ก็ดีใจ
ยินดีด้วยมากๆ
จริง
นัทไปเอาของมาลูก ไปเอาของมา โอ้โฮ ดีใจกับพี่อ้วนอะ ผมดีใจมาก
พี่ก็ดีใจแล้วพี่ก็ขอบคุณคุณที่แบบ
อันเนี้ยเป็นช่อดอกไม้
ที่แบบ
ตั้งใจเอามาให้แสดงความยินดีบ้านใหม่
ที่เป็นกัลยาณมิตรด้วย
แสดงความยินดีกับบ้านใหม่กับ
โอ๊ย มาใหญ่มากเลยล่ะ
แสดงความยินดีกับบ้านใหม่ หวยสะ สิบ งวดต่อกัน
<laughs>
<chuckles> แล้วมีงานล้นมือมาก ขอให้ร่ำรวยเงินทองและอนุโมทนาบุญกับทุกสิ่งที่พี่อ้วนทำนะครับ
สาธุ สาธุ
ยินดีด้วยนะครับ
พี่ก็จะร่วมบุญกับหนูไปตลอดนั่นแหละจนกว่าจะสร้างศาลเสร็จ <laughs> จะไปอยู่จะสร้างศาลเสร็จ
สาธุ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน
ไปแล้ว
อืม
เพิ่งไปรับมาเมื่อวานคุณเอดึงมาเลยประเดิมพี่หน่อยจุนเจิมให้พี่หน่อย <laughs> เจิมให้พี่หน่อย
โอนนั้นวันที่เก้า อุ๊ย ดีใจ <laughs> จำยังไงอะพี่อ้วนดีใจจังเลยอะ
โอ้
ทุกคน
ย นี
โฉนด่บ้านอะ บ้านหนู
สั่นน่ะพี่สั่นน่ะ
<gasps> ขอดูเลขที่แปลงหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ ดูตรงนี้
เลขที่แปลงเราต้องตรงนี้เหรอครับ
ถูกหวยบ่อยมากเลขเนี้ยเลขที่แปลงคือเก้าสอง
ขึ้นเก้า อันนี้ป่ะ
เก้า
เลขที่ขึ้นเก้าเลย
ใช่เก้าศูนย์แปด
ขึ้นเก้า
ใช่ใช่เลขที่แปลงเขาจัดที่เข้าไปให้พี่เรียบร้อยหมดแล้วน้องคนที่พาพี่ไปอ่ะ
ดีมาก
พี่ไม่ต้องไปหาเอง
และ และและสามตัวท้ายของเลขที่แปลงดีมากเลยนะครับ
จริงเหรอ
ใช่ อ่า เลขแปดสองก็คือคนที่มีเครดิต มีคนนับหน้าถือตา
อ๋อ
แปดสอง แปดสองสองแปด นะครับ แล้วก็ ก็คือจะดีกับคู่ค้าด้วยในการเชิงการขาย
อ๋อ
เลขสองหก สองหก มีเสน่ห์ คนเมตตา คนรัก และที่สำคัญหาเงินเก่ง
จริงเหรอเอ๊ะ
ใช่ <laughs> บ้านเลขที่มายังครับ
เป็นตีแม่ว่าเลขที่สามศูนย์สองทับสองเก้า
สองเก้า
สองเก้าจะถูกบ่อยที่ไปถูกเยอะๆน่ะก็ถูก
อย่างที่บอกเลขเก้าคือเลขท่าน
ถูกสามศูนย์กับแปดศูนย์น่ะได้มาแสนกว่าบาท
เลขเก้าคือเลข เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลขเก้าคือเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานที่มองไม่เห็น พี่อ้วนเย็บผ้าอะไรบ้าง
ทำทุกได้ทุกแบบเลย
ใครที่สนใจอยากได้งานสวยๆ งานจากพี่อ้วนเดี๋ยวขึ้นรูปให้ ติดต่อพี่อ้วน เดี๋ยวจะให้ขึ้นเบอร์โทรศัพท์พี่อ้วนให้ด้วยเนาะ ดีไหม ช่วยโปรโมท
เอ่อณตอนนี้เนี่ยส่วนเรื่องของเสื้อผ้าอย่าเพิ่งพี่ยังไม่พร้อมเดี๋ยวมันมา
เฮ็ดบ่ทัน <laughs> ทำไม่ทัน
ไม่โมท่านเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนละ
ไม่ให้โปรโมท
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เพราะว่าทำไม่ทัน
อย่าเพิ่งโปรโมทอย่าขนาดเป็นอย่ามากล้าลงเลยมีแต่แต่โพสไปว่าทางร้านปิดชั่วคราว
อ๋อทำตอนนี้ของานไปแล้วตอนนี้งานล้นมือทำไม่ทัน
<laughs> ปิดรับงานชั่วคราว <laughs> เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันไม่จะบัน
เอางี้อ่ะเตรียมตัวการผลิตให้ดีก่อน เดี๋ยวน้องจะช่วยโปรโมทเนาะ
เออมันจะเออใช่มันจะไม่ balance เพราะว่าพี่คิดว่าพี่อยู่กับหนูอีกนาน
อ่าโอเค ครับ
เนี่ย
โอ้โห งานดีมากเลย
ก็จะเป็นงานพวกเนี้ยที่พี่ทำ
ตอนนี้โปรโมทซอยบ่ได้เพราะเราเห็นงานบ่ทันครับ
เออ
กำลังใจหายนะครับพี่อ้วนดีใจหลายเดี๋ยวมากคนนี้เนาะ
โอ้ยค่ะ ดีใจดีใจดีใจขอบคุณหลายๆ
ดีใจแฮง ให้ห้างให้มีให้ร่ำให้รวยให้ไหลมาเทมาให้บ่
<laughs>
ให้เป็นเศรษฐีได้ซอยคนได้สร้างบุญสร้างกุศลให้มีทรัพย์หลายๆหลายๆให้เพียงพอกับการสร้างบุญสร้างกุศลในชาตินี้นะครับให้หลายๆให้บ่ขาดบ่เกิน
โอ้ ไปละ
ให้ล้นออกตลอดเลยนะครับสาธุ
วันที่ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวจังสิได้ไปเอาเลิกขึ้นบ้าน
ขอบคุณหลายๆครับ โอเคอย่าลืมบอกเลิกน้องนำนะเด้อ
จ้ะ
พี่อ้วนแกน่ารัก
เช่ามาให้พี่เขา
แกเช่ามาให้พี่คนนี้
ก็พี่ก็น้องเอบอกว่าเช่า
แล้ว แล้วก็ถูกหวยด้วยแล้วก็
เช่ามา
เช่ามาให้แล้วก็ถูกด้วย
ก็
เช่ามาให้แล้วถูกด้วย
ไม่ก็น้องเอบอกว่าเช่าให้
คนที่เรารัก
คนที่เรารักก็เช่าให้สามีเช่าให้น้องสาวเช่าให้นั่นไงล่าสุดก็น้องสาวอยากได้ก็เช่าเพิ่มอีกเช่าเช่าไปแล้วล่ะเดี๋ยววันที่
โอ้ น่ารัก
น้องอีกทีนึงเขาบอกว่าพี่ดวงดีเช่าให้หน่อยก็ <laughs> อยากได้
โอเคครับ ไปแล้วครับ
นี่สวัสดีค่ะ
นี่ นี่สวย แต่ว่าเราจะจับของกันไม่ได้เนาะ
นี่
นี่นะ
ใช่ไม่ได้จะ
อันนี้แบบเดียว
เดี๋ยว
อันนี้เช่าให้พี่เขาใช่ไหมครับ
ใช่พี่เขาก็ไปครอบครองตั้งนานแล้วแหละ
น่ารักมากเลย
ให้ทำพิธีแล้วเดินเข้าบ้านพี่เนี่ยไปจัดการนะน้องเอบอกมาแบบนี้แบบนี้น้องพี่ก็ไปทำเนี่ยเขาติดถูกหวยตลอด
<laughs> ตอนแรกเข้าใจว่าสี่งวด แต่จริงๆแล้วถูกมาสิบงวด ไม่รวมกับคนรอบข้างนะครับ
<laughs>
<laughs>